สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ เพียงขวัญ เป็นนิสิตพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ดิฉันกำลังทำการศึกษาและฝึกปฏิบัติงานเกี่ยวกับการซักประวัติและอาการของผู้ป่วยที่ต้องมารักษาที่โรงพยาบาล ดิฉันขออนุญาตพูดคุยกับคุณพอใจเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยที่ต้องมาโรงพยาบาลได้ไหมคะ
ค่ะดิฉันยินดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ในการพูดคุยครั้งนี้นะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ สำหรับข้อมูลที่เราพูดคุยกันดิฉันจะขอเก็บไว้เป็นความลับ เว้นแต่ข้อมูล ที่มีประโยชน์ในการดูแลรักษาคุณพอใจเองนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่มีความเสี่ยงต่อคุณพอใจ ดิฉันขออนุญาตนำข้อมูลส่วนนี้ไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคุณพอใจอยู่ แล้วก็ในขณะที่เราพูดคุยกันข้อมูลบางส่วนดิฉันจำเป็นที่จะต้องจดบันทึกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลคลาดเคลื่อน ไม่ทราบว่าคุณพอใจจะอนุญาตไหมคะ
อ๋อได้ค่ะดิฉันไม่ว่าอะไรหรอกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้คุณพอใจอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ดิฉันอายุยี่สิบสองปีค่ะ
ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ค่ะ
อ๋อไม่ทราบว่ายังเรียนอยู่หรือว่าทำงานแล้วคะ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เรียนบัญชีค่ะ
เรียนบัญชีอยู่ปีไหนแล้วคะ
อ๋อปีสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ คุณพอใจเป็นคนจังหวัดไหนเหรอคะ
สมุทรปราการค่ะ
อ๋อสมุทรปราการ มีพี่น้องทั้งหมดกี่คนคะ
ไม่มีค่ะดิฉันเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะอ้าวแล้วมาเรียนอยู่ต่างจังหวัดแบบนี้ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่อยู่กันแค่สองคนหรือว่าอย่างไรคะ
ค่ะที่บ้านก็มีกับพ่อมีพ่อกับแม่สองคนค่ะ
อืม ค่ะ แล้วท่านอายุเท่าไหร่กันแล้วล่ะคะ
คุณพ่อตอนนี้หกสิบห้าปีค่ะส่วนคุณแม่ประมาณหกสิบสองปีค่ะ
หก หกสิบสอง ท่านยังแข็งแรงดีไหมคะ
แข็งแรงดีค่ะท่านชอบออกกำลังกายค่ะ
อืม ค่ะ แล้วท่านมีโรคประจำตัวไหมคะ
คุณพ่อน่าจะเป็นความดันนะคะ
อืม
ก็เห็นท่านกินยาอยู่แล้วก็ความดันตอนนี้ก็น่าจะคุมได้แล้วส่วนคุณแม่ไม่น่าจะมีค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วญาติพี่น้องของคุณพอใจมีใครป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับอาการทางจิตบ้างไหมคะ
อืมก็ไม่มีนะคะก็เห็นปกติดีทุกคนค่ะ
อืม แล้วไม่ทราบว่าระหว่างคุณพ่อกับคุณแม่คุณพอใจสนิทกับใครมากที่สุดเหรอคะ
ดิฉันสนิทกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ใจดีแล้วก็สามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องส่วนคุณพ่อท่านค่อนข้างจะดุแล้วก็เจ้าระเบียบค่ะ
อืม แล้วตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงคุณพอใจตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะ
ค่ะก็ตั้งแต่เกิดค่ะแต่ก็จะมีคุณยายมาช่วยดูแลบ้างตอนที่พ่อกับแม่ออกไปทำงาน
แล้วชีวิตช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้างเหรอคะ
ก็ก็ดีค่ะคุณยายใจดีตามใจทุกอย่างอาจเป็นเพราะว่าเป็นหลานคนแรกด้วยมั้งค่ะ
ค่ะ แล้วชีวิตช่วงเรียนหนังสือตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ตอนเด็กเหรอคะตอนเด็กชอบไปโรงเรียนค่ะชอบเล่นกับเพื่อนแล้วคุณครูก็ใจดีมากเลยนะคะ
แล้วการเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ
การเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะชอบเรียนคณิตชอบคำนวณค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงชีวิตช่วงเรียนตอนมัธยมล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนมัธยมก็ปานกลางค่ะชอบอยู่กับเพื่อนแล้วก็ชอบทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่ามันยากมากเลยค่ะขนาดด้วยตัวเองนะชอบเป็นคนเรียนคณิตนะคะชอบคำนวณค่ะคือตั้งใจแล้วก็พยายามแล้วแต่ว่าผลสอบออกมามันก็ไม่เป็นอย่างที่คาดไว้เลยค่ะ
คุณรู้สึกเสียใจกับการเรียน
ค่ะจากที่เคยทำได้ดิฉันคิดว่าดิฉันพยายามเต็มที่แล้วมันทำให้ฉันรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลไปหมดเลยค่ะ
อืม คุณสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง
ค่ะดิฉันก็พยายามแล้วดิฉันเคยทำได้ตอนแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องเรียนที่ยากขึ้น มีเรื่องอะไรอีกไหมคะที่ทำให้คุณรู้สึกกังวล
อืมก็ไม่มีนะคะจะกังวลก็เฉพาะเรื่องเรียนเนี่ยแหละค่ะบางครั้งดิฉันเครียดจนปวดหัวปวดหัวมากๆบางทีก็ทำให้อาเจียนค่ะ
อืม เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณพอใจเคยมีโรคประจำตัวมาก่อนบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วเคยได้รับอุบัติเหตุที่รุนแรงบ้างไหมคะ
อืมไม่มีนะคะจะมีก็แค่อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มเป็นแผลถลอกนิดหน่อยเองค่ะ
เคยผ่าตัดบ้างไหมคะ
ผ่าตัดเหรอคะเคยค่ะผ่าตัดไส้ติ่งแต่ก็นานมากแล้วค่ะตั้งแต่อืมปห้านู่นเลยค่ะ
กินเหล้าสูบบุหรี่ไหมคะ
บุหรี่ไม่เคยนะคะแต่กินเหล้านี่มีบ้างนานๆครั้งค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะขอถามเกี่ยวกับอาการที่คุณพอใจต้องมารับการรักษาที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
คุณพอใจมารับการรักษาที่โรงพยาบาลนี้นานหรือยังคะ
เอ่อประมาณเจ็ดเดือนได้แล้วค่ะ
มีอาการอะไรถึงมารักษาที่โรงพยาบาลคะ
ดิฉันรู้สึกหงุดหงิดง่ายแล้วก็โมโหง่ายนอนไม่หลับมันทำให้ฉันรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลไปหมดเลยค่ะ
เอ่อ คุณพอใจเคยเห็นภาพคนหรือว่าสิ่งอื่นในขณะที่คนอื่นๆเขาไม่เห็นบ้างไหมคะ
อืมไม่มีนะคะ
อืม ไม่เห็น เคยได้ยินเสียงคนมาด่าว่าหรือได้ยินเสียงคนคุยกันซึ่งในขณะที่ได้ยินเสียงนั้นไม่มีใครเลยบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แล้วการรับรสชาติแปลกไปจากเดิมบ้างไหมคะ เช่นว่ากินของหวานแล้วรู้สึกขมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ไม่มีนะคะ
อืมไม่มีนะคะ แล้วเคยรู้สึกว่ามีอะไรมาไต่ตามตัวหรือรู้สึกปวดแสบปวดร้อนบ้างไหมคะ
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ เคยรู้สึกว่ามีคนมาดึงเอาความคิดของคุณออกไปจากสมองบ้างไหมคะ
อืมไม่เคยค่ะ
แล้วคุณพอใจมีความรู้สึกว่าเอ่อมีคนเอาความคิดจากข้างนอกอะค่ะมาใส่สมองของคุณบ้างไหมคะ
อืมก็ไม่มีอะ
เวลาที่คุณพอใจอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆ คุณรู้สึกกลัวมากๆว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยบ้างไหมคะ
อืมไม่มีนะคะ
แล้วเวลาอยู่ในสถานที่แคบๆอะค่ะเคยมีความรู้สึกกลัวมากๆจนว่าเหมือนตัวเองจะตายบ้างไหมคะ
โอ๊ยไม่เคยเลยค่ะ
อืมค่ะแล้วเคยรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายหรือไม่อยากมีชีวิตอยู่บ้างไหมคะ
อืมไม่มีนะคะถึงดิฉันจะมีเรื่องให้คิดนู่นคิดนี่กังวลมากมายไปหมดแต่ดิฉันก็ไม่เคยคิดแบบนั้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะขอทดสอบความคิดความจำแล้วก็การตัดสินใจของคุณพอใจหน่อยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณพอใจจำของสามสิ่งนะคะอย่างแรกก็คือปากกาภูเขาแล้วก็พัดลมคุณพอใจพูดสิคะ
ปากกาภูเขาพัดลม
ค่ะจำไว้นะคะแล้วอีกประมาณห้านาทีดิฉันจะกลับมาถามใหม่
ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณพอใจรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยหงุดหงิดนะคะแต่ก็จะมีคิดมากกังวลถึงเรื่องนั้นอยู่ค่ะ
อืมค่ะแล้วคุณพอใจทราบไหมคะว่าที่นี่ที่ไหน
โรงพยาบาลค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาไหนเหรอคะ
ช่วงเช้าค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงที่ใส่ชุดสีเหลืองมาวัดความดันโลหิตให้กับคุณพอใจคุณพอใจทราบไหมคะว่าเขาเป็นใคร
อืมไม่แน่ใจค่ะเขาเรียกว่าผู้ช่วยเหลือคนไข้หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะแล้วคุณพอใจอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เหรอคะ
บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับหนึ่งหมู่หนึ่งค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อืมค่ะเมื่อวานตอนเย็นทานข้าวกับอะไรเหรอคะ
น้ำพริกลงเรือค่ะ
คุณพอใจคะเดี๋ยวลองบอกดิฉันหน่อยสิคะว่าธงชาติไทยมีกี่สี
สามสีค่ะ
ค่ะแล้วหนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะ
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันค่ะ
แล้วจังหวัดเชียงใหม่อยู่ภาคอะไรของประเทศไทยเหรอคะ
ภาคเหนือค่ะ
ดิฉันจะให้คุณพอใจลบเลขนะคะ เอาเป็นหนึ่งร้อยลบเจ็ดนะคะ จะลบกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง
อืม
เริ่มเลยไหมคะ
ค่ะ
หนึ่งร้อยลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ
เก้าสิบสามค่ะ
แล้วเก้าสิบสามลบเจ็ดล่ะคะ
อืมแปดสิบหกค่ะ
แล้วแปดสิบหกลบเจ็ดล่ะคะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเอ้ยเจ็ดเอ้ยไม่ได้แล้วค่ะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวดิฉันจะบอกชื่อสิ่งของสองอย่างนะคะแล้วให้คุณพอใจบอกว่ามันเหมือนกันอย่างไรเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
ส้มกับกล้วยเหมือนกันอย่างไรคะ
มันก็เป็นผลไม้เหมือนกันค่ะ
ผลไม้ แล้วภูเขากับทะเลสาบล่ะคะ
มันก็เป็นธรรมชาติเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะแล้วหนูกับสิงโตล่ะคะ
มันก็เป็นสัตว์เหมือนกันค่ะ
เป็นสัตว์เหมือนกันค่ะต่อไปนะคะดิฉันจะให้คุณพอใจบอกความหมายของสุภาษิตไทยนะคะเริ่มเลยนะคะ
ค่ะ
น้ำขึ้นให้รีบตักหมายความว่าอย่างไรคะ
น้ำขึ้นให้รีบตักเหรอคะก็หมายถึงว่าเวลามีโอกาสก็ให้เรารีบไขว่คว้าค่ะ
แล้วหนีเสือปะจระเข้ล่ะคะ
ก็หนีสิ่งที่ไม่ดีก็กลับไปเจอสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
สิ่งที่ไม่ดี แล้วขี่ช้างจับตั๊กแตนล่ะคะ
ก็ประมาณว่าเราลงทุนไปเยอะแต่ได้ผลกำไรกลับมาน้อยค่ะ
อืมค่ะเอ่อคุณพอใจคะก่อนหน้านั้นดิฉันให้คุณจำของสามอย่างเนาะคุณพอใจพอจะบอกดิฉันได้ไหมคะ
ปากกาภูเขาพัดลมค่ะ
ค่ะคุณพอใจคะถ้าสมมติว่าคุณพอใจพบซองจดหมายจากหน้าซองติดสแตมป์เรียบร้อยแล้วหล่นอยู่คุณพอใจจะทำอย่างไรคะ
ดิฉันก็หยิบมันไปหย่อนตู้ไปรษณีย์สิคะ
ค่ะแล้วถ้าคุณเป็นคนแรกที่เห็นไฟไหม้ในโรงหนังคุณจะทำอย่างไรคะ
ดิฉันก็จะบอกให้คนข้างๆแล้วก็พากันรีบเดินออกมาค่ะ
ค่ะคุณพอใจคะตอนนี้คุณพอใจคิดว่าตัวเองป่วยหรือเปล่าคะ
ดิฉันคิดว่าดิฉันไม่ได้เป็นบ้านะคะแค่เครียดกังวลเรื่องเรียนค่ะ
แล้วคิดว่าต้องรักษาไหมคะ
ก็คิดว่าต้องกินยาค่ะแล้วก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมอแล้วก็มาตรวจตามนัดทุกครั้งค่ะ
ค่ะคุณพอใจคะวันนี้เราได้พูดคุยกันมาประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะดิฉันจะขอสรุปในส่วนที่เราได้พูดคุยกันคุณพอใจมาโรงพยาบาลด้วยอาการหงุดหงิดโมโหง่ายแล้วก็กังวลในทุกๆเรื่องสาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องเรียนที่ยากขึ้นคุณรู้สึกผิดหวังกับผลการเรียนที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ คุณพ่อเป็นคนเจ้าระเบียบคุณแม่เป็นคนใจดีคุณสนิทกับคุณแม่มากกว่า ไม่ทราบว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผิดพลาดบ้างไหมคะ
อืมคิดว่าไม่มีนะคะ
ค่ะแล้วมีอะไรที่คุณพอใจยังไม่ได้เล่าให้ฟังอีกบ้างไหมคะ
อืมไม่มีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณพอใจมากนะคะที่ให้ดิฉันได้พูดคุยเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยของคุณซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการดูแลช่วยเหลือคุณพอใจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะวันนี้พูดคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ค่ะ